สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องสำคัญมาก ๆ กับการมองเห็นนะคะ ก็คือเรื่องเส้นประสาทตาเสื่อม หรือ optic neuropathy ค่ะ
ครับผม
ภาวะนี้เนี่ยส่งผลกับเส้นประสาทตาโดยตรงเลย ซึ่งถ้ามันเสียหายไปก็อาจจะทำให้มองไม่ชัด หรือเอ่อร้ายแรงสุดก็คือสูญเสียการมองเห็นไปเลย
ใช่ครับ
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้อ้างอิงจากบทความเส้นประสาทตาเสื่อมกับภาวะสายตาเรือนราง เจาะลึกทุกประเด็น ชนิด และความหวังในการรักษาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ
ครับ บทความนี้ให้ภาพรวมค่อนข้างดีเลย ต้องย้ำกันก่อนว่าเส้นประสาทตาเนี่ยสำคัญมากๆ
ค่ะ
ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนเป็นสายเคเบิลหลักเลย ที่ส่งภาพจากตาเราไปให้สมองประมวลผล
อ๋อ เชื่อมตาไปสมอง
ครับ ถ้าสายนี้มีปัญหาเมื่อไหร่ ภาพที่เห็นก็จะเพี้ยน หรืออาจจะหายไปเลย ผลกระทบมันใหญ่มากจริง ๆ ครับ
เข้าใจเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คำว่าเส้นประสาทตาเสื่อม จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่คะ เป็นโรคเดียวเลยหรือเปล่าหรือยังไงคะ
อ่า ไม่เชิงว่าเป็นโรคเดียวนะครับ มันเหมือนเป็นคำเรียกรวมๆมากกว่า
อ๋อ เป็นกลุ่มอาการ
ใช่ครับ เป็นกลุ่มความผิดปกติหลาย ๆ แบบเลยที่มีจุดร่วมเดียวกันคือ มันทำให้เส้นประสาทตาเสียหายหรือว่าทำงานผิดปกติไปนะครับ
โอ้โห แสดงว่าสาเหตุที่ทำให้เส้นประสาทตา ซึ่งดูน่าจะแข็งแรงดีเนี่ย มันเสื่อมขึ้นมาได้มีหลายอย่างเลยสิคะ
ถูกต้องครับ สาเหตุนี่หลากหลายมากจริง ๆ ที่เจอบ่อย ๆ เลยนะ อย่างแรกคือการขาดเลือดไปเลี้ยงหรือ ischemia
เหมือนท่อน้ำเลี้ยงไปไม่ถึง
ประมาณนั้นเลยครับ พอเลือดไปเลี้ยงไม่พอ เซลล์ประสาทก็เริ่มเสียหาย อีกอย่างคือการถูกกดทับ
กดทับจากอะไรคะ
อาจจะมาจากเนื้องอก หรือก้อนอะไรที่เกิดจากการอักเสบ หรือโครงสร้างอะไรผิดปกติแถวๆนั้นที่มันไปเบียดเส้นประสาทตาเขานะครับ
แล้วถ้าเป็นการอักเสบที่ตัวเส้นประสาทโดยตรงเลย แบบนี้ก็มีใช่ไหมคะ
มีครับ อันนั้นเรียกว่า optic neuritis คืออักเสบที่ตัวเส้นประสาทเองเลย หรือบางทีก็เป็นการอักเสบจากโรคอื่นๆในร่างกายนี่แหละครับ ที่มันลามมาถึง
อือหือ
นอกจากนั้นนะครับ ยังมีสาเหตุจากพวกสารพิษ
สารพิษ
ใช้รักษาโรคอื่นอยู่เนี่ยแหละ แต่ดันมีผลข้างเคียงกับเส้นประสาทตา
เดี๋ยวสิคะ หมายความว่ายาที่ใช้รักษาโรคอื่นอยู่เนี่ย มันทำร้ายเส้นประสาทตาเราได้ด้วยเหรอคะ อันนี้น่ากลัวเหมือนกันนะคะเนี่ย
เป็นไปได้ครับ ไม่ใช่ยาทุกตัวนะครับ แต่ยาบางชนิดก็มีผลกระทบได้จริงๆ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็มีเรื่องพันธุกรรมในบางโรค แล้วก็ที่สำคัญมากๆ และเจอบ่อยมากๆ คือความดันในลูกตาสูง ในโรคต้อหิน
ต้อหินนี่เอง
ครับ อันนี้สาเหตุยอดฮิตเลย แล้วก็พวกอุบัติเหตุรุนแรงที่กระทบกระเทือนศีรษะหรือว่าดวงตาโดยตรงครับ
โอ้โห สาเหตุมันเยอะมากจริง ๆ ค่ะ ฟังแล้วก็แอบกังวลนะคะเนี่ย แสดงว่าการจะวินิจฉัยให้ถูกว่ามาจากสาเหตุไหนจริง ๆ นี่คือท้าทายเลยนะคะ
ใช่ครับ ท้าทายพอสมควร
แล้วอาการที่แสดงออกมาล่ะคะ มันจะชัดเจนไหมคะว่ามาจากสาเหตุไหน
อาการก็แตกต่างกันไปครับ แล้วแต่ชนิดแล้วแต่ความรุนแรงด้วย แต่หลักๆ เลยคือการมองเห็นมันลดลง
ค่ะ
บางคนอาจจะแบบปุ๊บปั๊บมองไม่เห็นไปเลย หรือบางคนก็ค่อยๆ แย่ลงทีละนิดทีละนิด
และที่ลดลงนี่คือมัวทั้งภาพเลย หรือว่าเป็นแค่บางส่วนค่ะ
ได้ทั้งสองแบบครับ อาจจะมัวทั้งภาพ หรือเสียการมองเห็นไปแค่บางส่วน เช่น ขอบขอบภาพหายไป ที่เราเรียกว่าลานสายตาแคบลง
อ๋อ ลานสายตาแคบลง
ครับผม
แล้วที่เคยได้ยินว่าเห็นสีเพี้ยนไปโดยเฉพาะสีแดง อันนี้จริงไหมคะ
จริงครับ การเห็นสีผิดเพี้ยนหรือ dyschromatopsia เนี่ยเป็นอาการที่พบได้บ่อยเลย
ค่ะ
โดยเฉพาะสีแดงมันจะดูซีดๆ จางๆ ลงไป
อืม
บางคนอาจจะรู้สึกว่าตาปรับตัวกับแสงสว่างได้ไม่ค่อยดีเหมือนเดิม รู้สึกภาพมันดูมืดๆ ทึมๆ ลง
ค่ะ
หรือมีอาการตาพร่ามัว เห็นเป็นจุดดำลอยไปลอยมาในภาพ หรือที่เรียกว่า scotoma
แล้วมีอาการปวดตาร่วมด้วยไหมคะ
บางชนิดก็มีครับ อย่างเส้นประสาทตาอักเสบ หรือ optic neuritis เนี่ยมักจะปวดรอบๆ ลูกตา
ค่ะ
โดยเฉพาะเวลาเราขยับตากลอกตาไปมาจะรู้สึกปวด
อ๋อ
แต่ว่ามีสัญญาณหนึ่งที่สำคัญมากๆ เลย ที่จักษุแพทย์จะตรวจเจอ คือการตอบสนองของรูม่านตาต่อแสงที่ผิดปกติไป ที่เรียกว่า อาร์ เอ พี ดี
อาร์ เอ พี ดี
ครับ Relative Afferent Pupillary Defects คือพอคุณหมอส่องไฟสลับไปมาระหว่างตาสองข้างอ่ะจะเห็นเลยว่ารูม่านตาข้างที่มีปัญหานะครับ มันหดตัวได้ไม่ดีเท่าอีกข้าง
อ๋อ มันเหมือนฟ้องว่าสัญญาณจากตาข้างนั้นส่งไปไม่ดี
ถูกต้องครับ มันฟ้องชัดเลยว่าการส่งสัญญาณจากตาข้างนั้นไปสมอง มันติดขัด มันมีปัญหาครับ
ฟังดูแล้วมีหลายอย่างให้สังเกตจริง ๆ ค่ะ งั้นเราลองมาจำแนกประเภทกันหน่อยดีไหมคะ ว่าเส้นประสาทตาเสื่อมเนี่ย มีชนิดหลักๆ อะไรบ้างที่พบบ่อยที่สุดคือตัวไหนคะ
ครับ ชนิดที่พบบ่อยที่สุดเลย แล้วก็คนน่าจะคุ้นหูกันมากที่สุดก็คือ ต้อหินกลาโคมาครับ
ต้อหินนี่เอง
ครับผม ประเด็นที่น่ากลัวและอยากจะย้ำที่สุดสำหรับต้อหินเลยนะ คือมันเหมือนโจรเงียบครับ
โจรเงียบ ยังไงคะ
คือมันขโมยการมองเห็นเราไปแบบเงียบๆไงครับ ส่วนใหญ่มันเกิดจากความดันในลูกตาสูง ที่ค่อยๆ ไปกดทำลายเส้นประสาทตาเราทีละนิดทีละนิดช้าๆ
อืม
แต่ที่ร้ายกาจคือระยะแรกๆเนี่ยแทบไม่มีอาการอะไรเลยครับ
ไม่มีอาการเลยเหรอคะ
ใช่ครับ กว่าจะรู้ตัวคือ การมองเห็นส่วนรอบนอกหรือลานสายตาเนี่ยมันเสียไปเยอะแล้ว
โห น่ากลัวจัง
นี่คือเหตุผลสำคัญมากๆเลยครับว่าทำไมการตรวจตาประจำปีถึงสำคัญ แม้ว่าเราจะยังมองเห็นชัดเจนดีอยู่ก็ตาม ห้ามมองข้ามเด็ดขาด
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมต้องตรวจประจำปี เพราะมันมาแบบเงียบๆจริง ๆ แล้วนอกจากต้อหินที่เป็นสาเหตุหลักๆ แล้ว ยังมีกลุ่มที่เกิดจากการอักเสบโดยตรง ซึ่งก็น่าสนใจเหมือนกันใช่ไหมคะ อันนั้นคือ
เส้นประสาทตาอักเสบ optic neuritis ครับ อันนี้เป็นการอักเสบที่ตัวเส้นประสาทตาโดยตรงเลย
ค่ะ
อาการจะค่อนข้างชัดเจนกว่าต้อหินครับ คือจะมีปวดตา โดยเฉพาะเวลากรอกตา มองเห็นลดลงค่อนข้างเร็ว อาจจะในหลักวันเลย แล้วก็เห็นสีเพี้ยน
เร็วขนาดนั้นเลย
ครับ แล้วที่ต้องระวังเป็นพิเศษคือ ภาวะนี้เนี่ย บางทีอาจจะเป็นสัญญาณแรกของโรคทางระบบประสาทที่ร้ายแรงกว่านั้นได้
โรคอะไรคะ
ที่เรียกว่า multiple sclerosis หรือ เอ็ม เอส หรือโรคปลอกประสาทเสื่อมแข็งนะครับ
อ้าว เชื่อมโยงกับโรค เอ็ม เอส ได้ด้วย แบบนี้ยิ่งต้องรีบหาหมอเลยสิคะ แล้วชนิดที่เกี่ยวกับหลอดเลือดล่ะคะ เห็นว่าก็พบบ่อยในผู้สูงอายุเหมือนกัน
ใช่ครับ อันนั้นคือเส้นประสาทตาเสื่อมจากการขาดเลือด ischemic optic neuropathy I O N
I O N
ครับ เกิดจากเลือดไปเลี้ยงส่วนหัวของเส้นประสาทตาไม่พอ มี สอง แบบหลักๆ คือ เอ ไอ โอ เอ็น อันนี้มักเกิดในคนอายุเยอะหน่อยครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับหลอดเลือดอยู่แล้ว เช่นความดันสูง เบาหวาน ไขมันสูงอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
บางรายอาจจะสัมพันธ์กับโรคหลอดเลือดอักเสบชนิดหนึ่งที่ชื่อ Giant Cell Arteritis ซึ่งอันนี้อันตรายมากต้องรีบรักษาด่วนเลยครับ
ฟังดูแล้วทั้งต้อหิน ทั้ง ไอ โอ เอ็น บางชนิดเนี่ย ก็เกิดในผู้สูงอายุคล้ายๆกันเลยนะคะทำให้สงสัยว่าเวลาเจอจริง ๆ มันแยกกันยากไหมคะ หรือมีจุดสังเกตอะไรต่างกันเป็นพิเศษ
เป็นคำถามที่ดีครับ แม้ว่าจะเกิดในกลุ่มอายุใกล้เคียงกัน และก็มีปัจจัยเสี่ยงร่วมกันบางอย่าง แต่ลักษณะการเกิดอาการกับการตรวจพบมันจะต่างกันอยู่ครับ
ต่างกันยังไงคะ
ต้อหินอย่างที่บอกมักจะค่อยๆ เป็นเสียลานสายตาส่วนนอกก่อน แต่ ไอ โอ เอ็น เนี่ยมักจะเกิดค่อนข้างเร็ว การมองเห็นลดลงค่อนข้างชัดเจน แล้วลักษณะของขั้วประสาทตาที่คุณหมอส่องตรวจดูก็จะต่างกันครับ จักษุแพทย์จะแยกได้จากการตรวจละเอียด
อ๋อ ค่ะ
ส่วน ไอ โอ เอ็น อีกแบบคือ พี ไอ โอ เอ็น posterior อันนี้เกิดกับเส้นประสาทตาส่วนที่อยู่ลึกเข้าไปอีก อาจจะเจอหลังการผ่าตัดใหญ่ ๆ ที่เสียเลือดเยอะ ๆ หรือว่ามีความดันตกต่ำนาน ๆ ครับ
กลับมาที่เรื่องสารพิษกับยาที่เราคุยกันตอนแรก อันนั้นเรียกว่าอะไรนะคะ
เรียกว่า toxic optic neuropathy ครับ
ค่ะ toxic
ตัวอย่างสารพิษก็เช่นเมทานอลที่อยู่ในเหล้าเถื่อนนะครับ หรือเอทิลีนไกลคอลในพวกน้ำยาหล่อเย็นรถยนต์
โห อันตรายใกล้ตัวเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ครับ ส่วนยาที่ต้องระวังก็เช่นยาวัณโรคบางตัวอย่างอีแซมบูทอลหรือไอโซไนซิดถ้าใช้ในขนาดสูงๆ หรือใช้นานๆ ก็อาจจะมีผลได้ครับ
แล้วที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมล่ะคะ มีแบบไหนบ้าง
กลุ่ม hereditary optic neuropathies หรือที่มาจากพันธุกรรม ก็มีหลายโรคครับ ที่เด่นๆหน่อยก็จะมี แอล เอช โอ เอ็น Leber's Hereditary Optic Neuropathy
L H O N
ครับ อันนี้มักเกิดในวัยรุ่นหรือวัยหนุ่มสาว ทำให้สูญเสียการมองเห็นตรงกลางภาพไปอย่างรวดเร็วและรุนแรงเลย
โอ้โห
กับอีกแบบคือ เอ ดี โอ เอ Autosomal Dominant Optic Atrophy อันนี้จะค่อยๆ เสื่อมช้าๆ ครับ เริ่มเป็นตั้งแต่เด็กๆ หรือวัยรุ่น
ต่างกันเลยนะคะ แบบหนึ่งเร็วอีกแบบช้า
ใช่ครับ พูดง่ายๆ คือแบบหนึ่งเหมือนระเบิดเวลาทำให้ตาบอดเร็วตอนหนุ่มสาว อีกแบบก็ค่อยๆ เสื่อมไปเรื่อยๆ ตั้งแต่เด็ก ซึ่งทั้งสองแบบนี้เกิดจากรหัสพันธุกรรมที่ผิดปกตินั่นเองครับ
ยังมีแบบอื่นอีกไหมคะ ที่เรายังไม่ได้พูดถึงกัน
ยังมีอีกนิดหน่อยครับ เช่น compressive optic neuropathy อันนี้ตรงไปตรงมาเลย คือมีอะไรไปกดทับเส้นประสาทตา
ค่ะ
อาจจะเป็นเนื้องอก ถุงน้ำ หรือการอักเสบจนมันบวมไปเบียด
ค่ะ
และสุดท้าย nutritional optic neuropathy อันนี้เกิดจากการขาดสารอาหารอย่างรุนแรง โดยเฉพาะพวกวิตามิน B รวม
วิตามิน B
ครับ เช่น บี หนึ่ง บี สิบสอง หรือกรดโฟลิก มักเจอในคนที่ขาดสารอาหารนานๆ หรือมีปัญหาเรื่องการดูดซึมสารอาหารครับ
โห ชนิดเยอะมากจริง ๆ ค่ะ แต่ละอย่างก็มีที่มาที่ไปต่างกันเลย ทีนี้พอคนไข้มาด้วยอาการน่าสงสัยเนี่ยจักษุแพทย์ก็เหมือนนักสืบเลยสิคะ ต้องเริ่มรวบรวมเบาะแสยังไงบ้างคะกว่าจะรู้สาเหตุ
ใช่เลยครับ เหมือนต้องประติดประต่อเรื่องราวกันเลย เริ่มจากการซักประวัติอย่างละเอียดมากๆครับ
ค่ะ ซักประวัติ
ทั้งอาการที่เป็นเนี่ย เป็นเมื่อไหร่ เป็นเร็วแค่ไหน มีอาการอื่นร่วมด้วยไหม ประวัติสุขภาพเดิม โรคประจำตัว ยาที่กิน อาหารเสริม หรือแม้แต่ประวัติในครอบครัว อันนี้สำคัญหมดเลย
ค่ะ
จากนั้นก็เป็นการตรวจพื้นฐานครับ คือวัดระดับการมองเห็น หรือวัดสายตานั่นแหละครับ ว่ามันแย่ลงแค่ไหน
แล้วการตรวจลานสายตาที่ว่าสำคัญมากๆนี่ทำเพื่ออะไรนะคะ
การตรวจลานสายตาหรือ Visual Field Test เนี่ยสำคัญมากครับ เพราะมันช่วยบอกรูปแบบการสูญเสียการมองเห็น
อ๋อ รูปแบบ
ใช่ครับว่าเสียไปตรงไหนเป็นจุดบอดตรงกลางภาพ หรือขอบขอบๆมันหายไป ซึ่งรูปแบบที่ต่างกันเนี่ยก็อาจจะชี้ไปที่สาเหตุคนละอย่างได้เลย
ค่ะ
การตรวจการมองเห็นสี การตรวจรูม่านตาหา เอ อาร์ พี ดี ที่คุยกันไป ก็เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญเหมือนกันครับ
แต่หัวใจหลักจริง ๆ ก็คือการส่องดูข้างในตาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ การส่องตรวจจอประสาทตา โดยเฉพาะการดูที่ขั้วประสาทตาหรือ optic disc นะครับ ซึ่งเป็นส่วนต้นของเส้นประสาทตาที่เรามองเห็นได้โดยตรงเลย
ค่ะ
อันนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเลย คุณหมอจะดูว่ามันมีลักษณะบวมไหม ซีดหรือเปล่า มีเลือดออก หรือมีลักษณะอะไรผิดปกติอื่นๆไหม
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็มีเทคโนโลยีช่วยเยอะมากครับ เช่น การถ่ายรูปขั้วประสาทตาเก็บไว้เปรียบเทียบในแต่ละครั้งที่มาตรวจ
ค่ะ
และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือเครื่อง โอ ซี ที Optical Coherence Tomography
โอ ซี ที เครื่องนี้มันทำอะไรได้บ้างคะ ดูไฮเทคจัง
เครื่อง โอ ซี ที เนี่ย เออสุดยอดมากครับ มันใช้แสงเลเซอร์ สแกนตัดชั้นต่างๆ ของจอประสาทตา และก็ขั้วประสาทตา ทำให้เราวัดความหนาของชั้นเส้นใยประสาท หรือ nerve fiber layer ได้ละเอียดมาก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 ระดับไมครอนเลย
ละเอียดขนาดนั้นเลยล่ะ
ใช่ครับ เหมือนเราเอ็กซเรย์ดูเลยว่าสายเคเบิลหรือเส้นประสาทตาของเราเนี่ย มันบางลงไปแค่ไหน
ค่ะ
ซึ่งมันบอกได้เลยว่าความเสียหายมันมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ช่วยในการติดตามผลการรักษาได้ดีมากๆด้วยครับ
ฟังดูดีมาก ๆ เลยค่ะ แล้วมีการตรวจอย่างอื่นเสริมอีกไหมคะ ในกรณีที่แบบยังไม่ชัดเจนหรือยังสงสัยอยู่
มีครับในบางรายอาจจะต้องตรวจเพิ่มเติม เช่น ตรวจคลื่นไฟฟ้าการทำงานของตาอย่าง อี อาร์ จี หรือ วี อี พี
ค่ะ
เพื่อดูว่าสัญญาณไฟฟ้าจากตายังส่งไปที่สมองได้ดีอยู่ไหม การตรวจเลือดก็อาจจะต้องทำเพื่อหาสาเหตุแฝงเช่น การอักเสบ การติดเชื้อ หรือว่าภาวะขาดสารอาหาร
ค่ะ
และถ้าสงสัยมากๆว่ามีอะไรไปกดทับ เช่นสงสัยเนื้องอก ก็ต้องส่งทำ เอ็ม อาร์ ไอ หรือ ซี ที สแกนสมองและเบ้าตา เพื่อดูโครงสร้างภายในโดยละเอียดเลยครับ
โอ้กระบวนการวินิจฉัยละเอียดซับซ้อนจริง ๆ นะคะ เพื่อให้รู้สาเหตุที่แท้จริงให้ได้ ทีนี้มาถึงคำถามที่ทุกคนน่าจะอยากรู้ที่สุดเลยค่ะ คือมันรักษาได้ไหมคะ แล้วแนวทางการรักษาล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย มีอะไรที่น่าสนใจหรือให้ความหวังบ้างคะ
ครับ นี่เป็นคำถามสำคัญแล้วก็เป็นคำถามที่ตอบยากเหมือนกันนะครับ ต้องบอกตามตรงๆว่า การรักษาเส้นประสาทตาเสื่อมส่วนใหญ่เนี่ย เป้าหมายหลักๆ เลยคือการหยุดหรือชะลอไม่ให้มันแย่ลงไปกว่าเดิม
อ๋อ คือหยุดยั้งความเสียหาย
ใช่ครับ เพราะว่าเซลล์ประสาทตาที่มันตายไปแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่มันมักจะตายถาวร การจะทำให้มันฟื้นกลับมาเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย เป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆในปัจจุบันแต่การหยุดยั้งความเสียหายไม่ให้มันเพิ่มขึ้น
ค่ะ
คือสิ่งที่เราพยายามทำกันเต็มที่ครับ
หมายความว่าการรักษาก็จะเน้นไปที่การควบคุมสาเหตุเป็นหลักเลย
ถูกต้องครับ การรักษาจะแตกต่างกันไปตามชนิดและสาเหตุเลย อย่างต้อหินก็ต้องพยายามลดความดันตาลงให้ได้มากที่สุด อาจจะด้วยยาหยอด เลเซอร์ หรือการผ่าตัด
ค่ะ
เพื่อป้องกันไม่ให้มันกลับเป็นซ้ำ หรือถ้าคนไข้มีความเสี่ยงสูงที่จะเป็นโรค เอ็ม เอส ต่อไป ก็ต้องรักษาตัวโรค เอ็ม เอส ควบคู่ไปด้วยครับ
แล้วพวกที่เกิดจากขาดเลือดหรือ ไอ โอ เอ็น หรือพวกสารพิษล่ะคะ
ถ้าเป็น ไอ โอ เอ็น สิ่งสำคัญคือต้องควบคุมปัจจัยเสี่ยงทางหลอดเลือดให้ดีที่สุด ทั้งความดัน เบาหวาน ไขมัน แต่ถ้าเป็นชนิดที่สงสัยว่าเกี่ยวกับ Giant Cell Arteritis อันนี้เรื่องใหญ่ ต้องรีบให้สเตียรอยด์แรงๆทันทีเลยครับ เพื่อรักษาตาอีกข้างไม่ให้เป็นตามไปด้วย
ค่ะสำคัญมาก
ส่วนพวกที่เกิดจากสารพิษ หลักการง่ายๆเลยคือต้องหยุดรับสารนั้นทันที แล้วก็อาจจะมีกระบวนการช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายครับ
แล้วกลุ่มที่เป็นจากพันธุกรรมล่ะคะ พอมีทางรักษาอะไรไหมคะ
สำหรับกลุ่มโรคทางพันธุกรรมนะครับ ปัจจุบันส่วนใหญ่ยังเป็นการรักษาตามอาการ ประคับประคองไป แล้วก็เน้นการฟื้นฟูสมรรถภาพการมองเห็นด้วยอุปกรณ์ช่วยต่างๆ
ค่ะ
แต่แต่แต่ตรงนี้แหละครับ ที่มีความหวังที่น่าตื่นเต้นมากๆเลย จากงานวิจัยเรื่องยีนบำบัด
ยีนบำบัด
ใช่ครับ โดยเฉพาะในโรค แอล เอช โอ เอ็น ที่ทำให้ตาบอดเร็วในวัยหนุ่มสาว ตอนนี้เริ่มมีการทดลองในคนแล้วนะครับ และมีผลเบื้องต้นที่ดูค่อนข้างดี มีโอกาสที่จะช่วยฟื้นฟูการมองเห็นได้บ้างในอนาคต
โห เรื่องยีนบำบัดนี่ฟังดูเหมือนหนังไซไฟเลยนะคะ แต่มันเริ่มเป็นจริงแล้วเหรอคะเนี่ย แล้วสเต็มเซลล์ล่ะคะ มีความหวังแค่ไหนคะกับเรื่องนี้
ยีนบำบัดนี้ก้าวหน้าไปเยอะจริง ๆ ครับ เริ่มมีการใช้จริงในโรคทางพันธุกรรมบางอย่างแล้ว ส่วน stem cells ก็เป็นอีกความหวังหนึ่งครับ
ค่ะ
แต่ต้องบอกตามตรงว่ายังอยู่ในขั้นของการวิจัยพื้นฐาน แล้วก็ทดลองในสัตว์เป็นส่วนใหญ่ครับ
อ๋อ ยังอยู่ในห้องแลบ
ใช่ครับ ยังต้องศึกษาอีกเยอะเลยครับ ว่าจะสามารถนำมาใช้ซ่อมแซม หรือสร้างเซลล์ประสาทตาที่เสียหายขึ้นมาใหม่ ได้อย่างปลอดภัยและก็มีประสิทธิภาพจริง ๆ หรือเปล่า ยังต้องใช้เวลาครับ
นอกจากนี้ยังมีความหวังจากยาใหม่ๆ หรือเทคโนโลยีอื่นอีกไหมคะ
มีการวิจัยพัฒนายาใหม่ ๆ ตลอดเวลาครับ เช่น ยากลุ่มที่ช่วยปกป้องเซลล์ประสาทโดยตรงเลย ที่เรียกว่า neuroprotective agents
ปกป้องเซลล์
ครับ ไม่ให้มันตายง่าย หรือยาที่ช่วยลดการอักเสบที่ออกฤทธิ์จำเพาะมากขึ้น ลดผลข้างเคียงลง
ค่ะ
และสำหรับผู้ที่สูญเสียการมองเห็นไปแล้วนะครับ เทคโนโลยีพวกอุปกรณ์ช่วยการมองเห็น low vision aids ก็พัฒนาไปมากเลยครับ
อ๋อ พวกเครื่องช่วยมอง
ใช่ครับ มีตั้งแต่แว่นขยายแบบพิเศษ กล้องอิเล็กทรอนิกส์ ไปจนถึงแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟน ที่ช่วยให้คนที่มีสายตาเลือนรางเนี่ยใช้ชีวิตประจำวันได้สะดวกขึ้นเยอะมากๆเลยครับ
ฟังดูแล้วถึงแม้จะยังมีความท้าทายเยอะ แต่ก็มีแสงสว่างมีความหวังรออยู่ข้างหน้าเหมือนกันนะคะ งั้นขอสรุปภาพรวมที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้หน่อยค่ะ
ครับ โดยสรุปก็คือ เส้นประสาทตาเสื่อมเนี่ยเป็นภาวะที่ซับซ้อนครับ มีหลายหน้าตาหลายสาเหตุมากๆเลย
ค่ะ
การวินิจฉัยที่แม่นยำและรวดเร็วตั้งแต่เนิ่นๆ คือกุญแจสำคัญที่สุดเลย เพื่อที่จะเริ่มการรักษาให้ตรงจุด
ค่ะ
และเป้าหมายหลักของการรักษาในปัจจุบัน คือการพยายามเบรกความเสียหายไม่ให้มันลุกลามต่อไปครับ
และถึงแม้ว่าการฟื้นฟูสิ่งที่เสียไปแล้วจะยังยากมากๆ แต่ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์อย่างเรื่องยีนบำบัด สเต็มเซลล์ ยาใหม่ๆ ก็เป็นความหวังที่ไม่ไกลเกินจริงสำหรับอนาคตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันแสดงให้เห็นว่าเราไม่เคยหยุดที่จะหาทางต่อสู้กับภาวะเหล่านี้เลย เป็นการต่อสู้ที่ต้องอาศัยทั้งความเข้าใจในปัจจุบัน และก็ความหวังจากนวัตกรรมในอนาคตด้วยครับ
สุดท้ายนี้มีอะไรอยากฝากเป็นข้อคิดสำคัญทิ้งท้ายไว้ไหมคะ
ครับ สิ่งเดียวเลยที่อยากจะเน้นย้ำที่สุด แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้เลยนะครับ คือความสำคัญของการตรวจสุขภาพตาเป็นประจำครับ
ตรวจตาประจำปี
ใช่ครับ โดยเฉพาะคนที่มีปัจจัยเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นอายุที่มากขึ้น มีโรคประจำตัวอย่างเบาหวาน ความดันโลหิตสูง หรือมีคนในครอบครัวเป็นโรคตา โดยเฉพาะต้อหิน
ค่ะ
อย่ารอให้มีอาการครับ เพราะอย่างที่เราคุยกันไป โรคอย่างต้อหินมันมาแบบเงียบๆจริง
ค่ะ จริงค่ะ
ๆ การตรวจเจอแต่เนิ่นๆ คือโอกาสที่ดีที่สุดที่เราจะปกป้องการมองเห็นของเราไว้ให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
เป็นข้อคิดที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ การตระหนักถึงความเปราะบางของดวงตา ควบคู่ไปกับการติดตามความก้าวหน้าทางการแพทย์ ก็น่าจะเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดสำหรับเราทุกคนนะคะ วันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลเจาะลึกแล้วก็มุมมองที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ
ยินดีครับ